โยน หนึ่ง สอง สาม วัด คันปัน โดน ครั้งนี้ไม่พลาด วิ่งแล้ว วัด ไม่พลาด ครั้งนี้จะไม่พลาด ครั้งนี้จะไม่พลาด หลังจากบินไป ครั้งนี้จะไม่พลาด โอ้โห เฉี่ยวมุมปากเหมือนกัน เกือบอดแดกเหมือนกัน พลาดไปตัวแล้ว ครั้งนี้จะไม่พลาด เนี่ยปลามันกัดค่อนข้าง ช่วงนี้ปลามันกัดค่อนข้างระแวงหน่อยนะครับท่านผู้ชม กัดแบบเหมือนไม่เต็มใจจะกัด นี่ครับ นี่ครับผม กับปลาช่อนไซส์สวยๆ นี่ครับ อย่าเพิ่งดิ้น กับปลาช่อนไซส์สวยๆ นะครับผม กัดอะไรเข้าไป กัดนี่เลย ไอ้เปี๊ยกยางครับผม นี่กับปลาช่อนไซส์สวยๆ กัดไอ้เปี๊ยกยางV1เข้าไป อ้วนตับเลยตัวนี้ ครับผม ฝากผลงานด้วยครับ ไอ้เปี๊ยกยาง V1 นะครับผม สายหน้าก็ใช้สายสลิงนะครับผม นี่ไง วิธีปลดก็ไม่ยากครับ ปลดนี่เลย มันกินแค่มุมปาก นี่เลย นี่ครับ ไอ้เปี๊ยกยาง V1 ครับ ฝากผลงานด้วยครับ สุดยอดครับผม กับปลาช่อนไซส์งามๆ ครับผม น่าจะ 6-7 ขีดหรือว่า 6-7 ขีดนะตัวนี้ ฝากผลงานด้วยครับ สุดยอด